ที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนมากค่ะ โดยทางอำเภอฝางก็ได้ทำการออกตรวจนะคะ สถานประกอบการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าว เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ นายชัชวาลปัญญานายอำเภอฝางมอบหมายให้นายอัสดางพุทธวงศ์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอฝาง เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอฝางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงใหม่จุดตรวจฝางตชด334และเจ้าหน้าที่ทหารได้มาร่วมกันตรวจสอบสถานประกอบการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่บ้านเลขที่202หมู่10ตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยมีการจดบันทึกข้อมูลและตรวจวัดไข้แรงงานต่างด้าวจำนวน30รายผลการตรวจก็เป็นปกติไม่พบว่ามีไข้สูงแต่อย่างใดนะคะแต่ก็ได้กำชับให้ผู้ประกอบการได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ